กินข้าวโดนัทแม่มีส้มตำนะวันเนี้ยตำถาดตำถาดบ้านของเรา
อืม
จะเป็นแบบนี้ตำมั่วตำตัว
ใช่ <laughs> อร่อยไหมครับ
อร่อย
ตอนนี้
ขวัญอร่อยไหม
คือเขาเนี่ย
อันนี้หอยเชอรี่ อ้าว
หอยชูรี่อ้าว
โดนัท
อร่อยมากครับ
เอา
ฝีมือเจ๊นกครับครัวป่าป่า
ทางเนี้ย อร่อยอร่อยไหมขวัญ
ขวัญขวัญน้องขวัญกินอะไรน้องขวัญกินข้าวไข่ดาวอร่อยป่ะ อร่อย ขวัญกินข้าวคลุกปลาร้าไหม
อืมไม่ชอบ
สักคำ
ไม่
<laughs> อร่อยจะตาย อ่ะคลุกปลาร้า
อันนี้แกงหอยนะ อ่าไปกินไป
อร่อยมากเลย
อันนี้ตูด
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเจ้าของคลิปกินบ้าง
ของพี่เก
เป็นไง
ช้อนเดิมอ่ะ
เจ้าของคลิปน่าหล่อปะ
หรอ
รอ รอเกินร้อยอ่ะรอเกิน
อืมหล่อเกิน
ขอส้มตำไหม
ไม่ชอบชอบ
ตามแตง
อันนี้ไหม
แตงไทย
ดูหวานดูดูหวาน
เต่ากินผักบุ้ง
หนูอยากเป็นเต่า
หมูกรอบ
หวานนอนกับพ่อป่ะคืนนี้ ฮะ
ไม่เลยไม่หรอก
ไม่นอนกับพ่ออ่ะ
เออ
โอ้
เออ
ต้องนอนไหน
เอาว่าเอาวางบนโทรศัพท์แม่นะเดี๋ยวสูง
หนูมีของเล่น
โม
มี
เขาเห็นป่ะเอาวางโทรศัพท์แม่นะเอาวางบนอ่ะ
ใครซื้อให้
ของเล่น
ใครซื้อให้ ใครซื้อให้
ใครซื้อให้อ่ะ
วันนี้ก็ไปนอนกับยายนาน
อร่อย โอ้ย กองกูความอีกแล้ว
วันนี้ก็ต้องไปนอนกับยายนาน
ไม่
เจ้าของเจ้าของคลิปภาพไม่สวยเลยอ่ะไม่เห็นหน้าเจ้าของคลิปเลยอ่ะ
ต้องเห็นหน้าเลย
อืม ไม่เห็นหน้าเจ้าของคลิปเลย
ไม่ทำคลิปกินเป็นคลิปหลัก
กินเลยกินเลยหนูหนูทำคลิปกินเลยจะพ่อกินให้ดูหนูถ่ายพ่อพ่อกินให้ดู
อยู่แล้ว กินดิกินดิเลยเลย
หนูไม่ต้องกินนะพ่อกินเอง
เลย
พ่อพ่อพ่อกิน
ไหนไหน
พ่อกินนี่สองอันก็อัมเบีย
หอย
ไหนเอ้า
เนี่ย
เนี่ย เอ้า
สองอัน
อันเดียวก่อน
อีก
เนี่ย
แบบ
ไข่เยี่ยวม้าไข่สุกนะเนี่ยนึ่งแล้ว นึ่งจนเตาไหม้อ่ะ
ไข่ดาวเนี่ยไข่ดาว
ไข่ดาวแล้วไข่นั้นก่อน
ไข่สดอันเนี้ย ไม่ดาวซื้อสดเลย
เป็นไงมั่ง
อร่อย
เขาทางเนี้ยเอาอาย
มันอร่อยไหม
ถ่ายปุ๊บ
กินดีแต่มันเหม็นคาวขวัญ เมื่อกินเสร็จแล้วแปรงฟันนะเหม็นคาวนะ
เดี๋ยวมาดูคนหล่อกินต่อดีกว่า
ห้ามให้มันเลอะรู้ไหม
ไข่ดาวหายไปหมดแล้ว
ข้าวคั่ว จิ้มแจ่ว
กินหอยปะวะ
ได้
แต่มาเพิ่มเนี่ย
ขนมจีน
อืม
กินกับตับแตง
ไปกินไข่ให้หมด กินไข่ให้หมด
น้ำปลาร้านี่แซ่บอีหลาย ไม่ใช่หลายอีหลี
ไม่ไข่ขาว
ไข่ขาวก็กินให้หมด
อร่อยแน่นอน
ใช้ช้อนฉีกก่อนดิ
โดจิ้มหอย
ฮะ
น้ำจิ้มหอย
อ่ะกินข้าวแล้วนี่
หอยกะที่รี่
เอา
หวานไปนอนยาลาเลยนะคืนนี้
ไม่
ไปนอนกับยาลาเลย
ไม่
ไม่นอนกับป้าโนไปนอนกับยาลาน
เนี่ย
ไม่หนูไม่
ไปนอนกับตะ
หอย
ป้า
เลิง
เหมือนเดิม
นก
หอย
ไม่ป้านก อยู่ตรงนี้
อืม
ไปนอนกับยายแก้ว
ไม่
กินข้าวคลุกแกงน้ำแกงหอยอะไรฝันบอก เขาเห็นบอกหนูชอบกินอันเนี้ยน้ำแกงหอย
แม่
เนี่ยที่มีหอย อร่อยเด้ เชื่อพ่อ
หนังไก่
อืมกินหอยนางรม
อืม
เคยออกมากินไข่เป็ดไปทั้งหมดนี่ไข่เป็ดอะไร
ใช่
หยอก
หัวเหมือนเดิม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้วันไม่อ่อนก็ไปกินเลยอี
โยเขาไม่ชอบคาวมันแรงนะ
ไอ้ขวัญ
ก่อนกินลูกกินไข่ให้หมด
กินหมดนะพอกินแย่งนะแข่งกันปะ